สวัสดีครับมาเจอกันที่คลิปต่อไปนะครับ จะเป็นเทคนิคการระบายสีน้ำแบบเปียกบนเปียกนะครับ ก็เทคนิคนี้มันจะใช้สำหรับรองพื้นก็ได้ทำ background อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ อันนี้เปิดตัวอย่างจากหนังสือสอนสีน้ำของอาจารย์นพดลเนตรดีนะครับ ก็คือจะเป็นการทำกระดาษให้เปียกก่อน แล้วก็หยด สีลงไปหรือว่าระบายลงไปก็ได้ ให้สีมันวิ่งวิ่งกลืนๆกัน หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ จากนั้นน่ะ พอสีแห้งแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้ เทคนิคการเน้นพื้นหลังขึ้นมา เมื่อเกิดเป็นกลุ่มของดอกไม้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ เป็นหน้าตาประมาณนี้ ก็เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ วิธีก็อ่านหนังสือเล่มประมาณนี้ครับ ซื้อไว้ดูก็ได้นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ ผมเตรียมสีน้ำเงินกับสีส้มแล้ว รอไว้แล้ว วิธีก็ลงน้ำเปล่าก่อนครับ ลงน้ำเปล่าลงไปก่อน ยังคงต้องเอียงกระดานเหมือนเดิมนะครับ บางคนชอบลืมเอียงกระดานนะครับ พอสีไม่ไหลลงก็จะเลอะเทอะ ทีนี้เทคนิคของผมนิดนึงก็คือ ผมจะลงน้ำเปล่าประมาณ2รอบครับ วิธีนี้หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าการลงน้ำเปล่า2รอบมันก็ทำให้กระดาษแฉะ แล้วมันก็จะทำให้การ control ยาก แต่ว่าผมรู้สึกว่าการลงน้ำเปล่า2รอบมันทำให้เรามีเวลาในการตัดสินใจ ในการทำงานเพิ่มขึ้น คือแทนที่เราจะลงรอบเดียวแล้วเราต้องรีบลงสีตามไปเนี่ยมันจะทำให้เราทำไม่ทัน ส่วนใหญ่จะทำทันตรงช่วงล่าง เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาข้างล่าง แต่ช่วงบนน่ะแทบทุกคนน่ะคือทำไม่ทัน นะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่กะ เวลาไม่ถูกอ่ะ ผมก็จะ ยังไม่คล่องเงี้ย ก็จะทำให้เราทำงานยากขึ้น ผมก็ใช้วิธีลง2รอบหรือว่า3รอบก็ได้ นะลงให้สีมันลงให้น้ำมันเข้าไปชุ่มในกระดาษ ยิ่งกระดาษ100 ปอนด์ธรรมดาเนี่ยยิ่งต้องลงซ้ำเลย แล้วจากนั้น เรารอแป๊บหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าการลงน้ำเยอะๆมันทำให้กระดาษชุ่ม เราก็ใช้วิธีนั่งรอเอาช่วงวิธีเวลาที่เราในการนั่งรอเนี่ยมันก็จะไม่ลนเหมือนกับ เราไม่ต้องรีบมากเกินไป นะครับ ก็จะทำให้เรา วางแผนงานได้ง่ายขึ้น ทีพอมันเริ่มหมาดหมาดไอ้ขั้นตอนตอนนี้มันจะกะยาก ครับทุกคนจะต้องใช้วิธีฝึกแล้วก็ทดลองเอา เพราะว่ามันสัมพันธ์กันระหว่าง น้ำที่อยู่บนกระดาษและสีที่อยู่ในจานสีด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะตักสีเพิ่มนั่นคือแสดงว่าผมต้องการความสัมพันธ์ระหว่าง อันนี้มันลงพอดีกันระหว่างกระดาษกับสีตรงทางขวามือ ลองหยดสีลงไปครับ ระบายก็ได้ สีก็จะกระจายออกมา ท่านั้นเราลองลงสีส้มบ้าง ก็ปล่อยมันกระจายลงมาเนี่ยครับคือเทคนิคเปียกบนเปียก คือใครจะลองพื้นเป็นรูปดอกไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมด ว่าลากยาวๆก็ได้ ครับแล้วเราก็รอ ช่วงที่สีกับน้ำมันกำลังทำงานเนี่ย เรา ก็คอยซับคอยอะไรบ้างก็ได้นะครับอันนี้พูดถึงกระดาษ100 ปอนด์นะมันก็จะไหลอย่างนี้อยู่แล้ว เนี่ยแล้วมันก็จะไปเหมือนกับหนังสือที่ผม เปิดให้ดูตะกี้นะครับวิธีการทำงาน ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยว อันต่อไปเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเทคนิคต่อไปครับผม อย่าลืมกดติดตามครับผม